ใส่เบ็ดเด้อพี่น้องเด้อ จักมานประมาณเดี๋ยวเราเบิ่งเด้อ ตอนแรกว่าจะไปปักอยู่ที่ห้วยเด้อพี่น้อง ไปไม่ทันเขาครับไปไม่ทันเขา เลยใส่ทดลองดูนาเจ้าของนี่แหละครับ เดี๋ยวจะลองดูว่าจะหมานหรือเปล่ามีตัวหรือเปล่า ไปยืดใส่เดือนครับ หลังสุดท้ายเด้อเพื่อนนี่ ตัวนี้ใส่หลังสุดท้ายใส่เบ็ด สามสิบหลังครับเดี๋ยวจะเดินย้อนกลับไปดูด้วย ว่าจะมีตัวติดหรือเปล่าเนาะ อ่ะเดี๋ยวใส่เดือนเด้อนี่ อ่ะหลังสุดท้ายเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อ เบ็ดสามสิบหลังนี่ใส่รอบรั้ว พื้นที่นานี้พอดีเลยครับ แต่ไม่ได้ซอยตรงกลางนะ ใส่แต่รอบๆข้างเลย หลังสุดท้ายเสร็จแล้วครับอ่ะเดี๋ยวย้อนไปดูข้างหลังเลยดีกว่าปะ เอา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  ปลาหมอน้อยเหรอมั้งโอ้ย นี่ปลาหมอน้อยครับนี่ ปลาหมอน้อยอีกแล้ว อุ่นตุบอุ่นตุบโอ้โห อันนี้กินลึกเลยครับกินลึกเลยเดี๋ยวใส่ต้องถอดแล้วนี่ ถอดนั้นน่าจะตายอันนี้น่าจะต้องเอาเนาะ ไม่มีปลาตัวใหญ่ละมั้งนี่มีแต่ปลาตัวเล็กๆนี่ อ่ะเดี๋ยวผมถอดก่อนนะครับผม โอ้ยกินแต่ปลาหน่อยๆเว้ย <laughs> จะได้กินปลาใหญ่กับเขาไปเนาะนี่เป็ดน้อยนี่ อ่ะเดี๋ยวถอดปลาก่อนนะครับ โอ้ยนี่ นี่แต่ปลาหมอครับมันแต่กลางวันเกินไปมั้งโอ้แต่ตัวนี้ใหญ่เนาะ ตัวนี้ใหญ่หน่อยนั่นใหญ่หน่อย เอาไปย่างเนาะ กับข้าวเย็นนี้เนาะครับ มันต้องใส่มันแต่กลางวันในปลาแล้วเนาะมันกวนนะ อ่ะเดี๋ยวทอดปลาก่อนนะครับผมนุ่น ตรงนู้นมันจะติดเหมือนกันนะหลังนู้นนู่นนู่นนู่น แต่มีแต่ปลาหมอน้อยนี่แหละเอาอ่ะถอดก่อนเนาะ เนี่ยไปทำกับข้าวก่อนเด้อ นี่หลังนี้แหละครับเมื่อกี้เอานั่นนั่นเห็นไหม โอ้ยมันมีแต่ปลาหมอน้อยพี่น้องเอ้ย อืม อ่ะดูมีปลาหมอน้อย โอ้ย เอาหลุดแล้ว <laughs> หลุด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 เติมเยอะไหมเติมไหม ช่อนน้อยลูกไปช่อนครับนี่ เป็ดน้อยกินแต่ปลาน้อยๆเว้ยโอ้ยเนาะ นี่ปล่อยคืนเด้อ ปล่อยให้มันโตก่อน อ่ะ มันไปโตก่อนเด้อไปกินอาหารทำใหญ่ๆก่อนเด้อ โอ้ยเนาะ ใส่เบ็ดปีนี้ไม่หมาเลยมันแต่ปลาตัวน้อยๆ โอ้ยนอนอนอเสียชื่อสิ้นรายหมด อ่ะล่อไว้อีก อาจจะเป็นแต่กลางวันก็ได้เนาะ แต่ลงตอนมืดๆอาจจะมีตัวใหญ่ลง ลงมาก็ได้เนาะไปดูกันต่อเลยครับผม นี่ครับ ใส่เดินกลับมา มันติดหลายตัวเกือบทุกหลังแหละครับผมแต่ว่าตัวตัวมันไม่ใหญ่ผมเลยปล่อยอันนี้มันตายครับเออ ดูแล้วมันไม่รอดนะปากมันฉีกมันเลยเอามาด้วยเลยก็ข้าวเย็นนี้เลยเนาะ รอบแรกเดี๋ยวค่อยไปดูกันเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวนี้ ทำกับข้าวกินก่อนรอบแรกโอเค อ่ะไปดูเบ็ดกันเด้อพี่น้องเอ้ยไป
ถ่ายให้ มาถ่ายให้
เดี๋ยวดูรังแรกเลยเดี๋ยวตรงนี้เลย
ไปไปดูกัน พ่อ พ่อครับคิดว่าหลังนี้จะได้ไหม
ฮะ <laughs> ไหนดูดิไม่ได้เลยเดี๋ยวใช่ไหมเหยื่อหายเบิด
มันใจบ่มันใจบ่
ใช่เหยื่อหายน่ะนะ ไหน เหยื่อหายเออเอาไว้นั่นเดี๋ยวนะไหนเราเติมเหยื่อให้
โอ้ เยอะเยอะ
ครับ นี่ติดแล้วครับผม ปลาหมอครับ ตัวไม่ใหญ่ โอ้อันนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่เอออันนี้พอจะได้ย่างอยู่นี่นี่ โอ้ยมันแต่ปลาหมอเป็ดน้อย <laughs> โอ้ยมันปลาหมอมันหมอ นี่นี่ พอได้ย่างอยู่เนาะอันนี้อ่ะถอดก่อนอ้าว เดี๋ยวไปใส่ใหม่เด้ออ่ะเอาก่อนได้ ได้แล้วเอาก่อนนะก่อน
ปิดเลยเนาะปิดเลยเนาะ
มันลังต่อไปเด้อ
นี่ครับ มาดูหลังต่อไป จะติดบ่ผู้ชมท่านผู้ชม
โอ้ไม่มาเลยไม่มาไม่มาหลังนี้ไม่มา เยอะเมิด
ติดเลย
โอ้ยมีแต่ปลาหมอมาแต่ปลาหมอ
โอ้ย
<laughs> ปลาหมออีกแล
นี่นี่นี่
้ว <laughs>
มีแต่ตัวเล็กๆเลย
ปลาหมออีกแล้ว
มีแต่ตัวเล็ก
นี่ มาปลาหมออีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ตัวขนาดนี้แล้ว
นี่นี่
เอาไปเอาไปไปยากินไป <laughs> โอ้ไม่มีตัวใหญ่เลยเนาะ อืมอ้าว ใส่ถุงไป พี่น้องเอ้ย
นี่นี่
สองตัวแล้วค่ำคืนนี้ปลาหมอ
ไหน
<laughs> ปลาไม่มาเลยอ่ะ พอ แล้วแล้วแล้วลุ้นแล้วโอ้ยปลาคอหน่อยเด้อปลาคอหน่อยโอ้ย ปลาคอหน่อยพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ยดินี่นี่โอ้ยใหญ่สำนีบ่โอ้ย
ตัวเด้อ โอ้
เป็ดหน่อยเป็ดหน่อยมันแต่ปลาหน่อยเด้อมือนี่
ตัวอะไรนี่ ตัวอะไรนี่ตัวอะไรนี่
ปลาคอปลาช่อน
ปลาช่อนโอ้
ปลาช่อนน้อย
โอ้ปลาช่อนโอ้ย
<laughs> อ้าวปล่อย ปล่อยให้มันโตแล้วทำพันธุ์นะ
วันนี้ วันนี้เป็ดน้อยเป็ดน้อยนี่ไม่หมานเลย
ไม่หมานไม่หมาน
แหม ไม่หมานเลย
กดออกใช่ไหม ครับก็พยายามเสร็จเรียบร้อยครับผมไม่หมาน มีแต่ปลาหมอตัวเล็กๆครับดิ มีปลาหมอตัวเล็กๆไม่หมานเลย ปลาดุกปลาช่อนก็ไม่มีครับ เพราะว่าปีนี้ไม่ได้เปิดท่อระบายให้น้ำเข้านะครับ นี่เอาน้ำฝนอย่างเดียวเลยมันเลยไม่มีปลาเข้าอ่ะปลาตัวใหญ่ไม่มีเข้าเหมือนปีที่แล้ว ครับปลาไอ้ก็เป็นปลาหมอครับนี่ปลาหมอเนี่ยเอามาดูนี่ นี่ก็ได้แค่นี้แหละครับผมนี่ มันติดหลายหลังอยู่แต่ว่าปล่อยขึ้นหมดนะครับตัวมันไม่ใหญ่ <laughs> ก็สรุปผลงาน ค่ำคืนนี้วันนี้ก็ได้เท่านี้เลยครับผมก็ ยังมาอยู่พอได้ปนอยู่พอได้มันพริก พอได้ตำน้ำพริกแล้วครับเอารุด <laughs> โอเคอะ เดี๋ยวเจอกัน คราวหน้าครับผมเดี๋ยวจัดใหม่ อ่ะสวัสดีครับ